รู้ลมหายใจ เห็นลมหายใจเห็นคำบริกรรมอยู่ ทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนเนี่ย วันหนึ่งให้ได้8 ชั่วโมง นั่นมันถึงจะได้ ถ้าไม่ได้ก็ ต้องแก้ไขอย่างนี้ข้อบกพร่อง เราแต่ก่อนเราทำวันหนึ่งให้ได้15 ชั่วโมงเราต้องเวลาหา วิธีหาเวลาจะให้มันได้15 ชั่วโมง อันนี้ขอ8 ชั่วโมงเท่านั้น8 ชั่วโมงไม่ได้มันก็โอ้ย ท่านจึงให้ มานั่งอยู่นี่ก็ทำได้ ฟังเทศก็ฟังไปด้วยได้ทำไปด้วยได้ ไม่ได้หายใจทิ้งนะฟังก็มีสติรู้ลมเห็นเราอยู่อย่างนั้น จึงจะมีเวลาครบ8 ชั่วโมงหรือ15 ชั่วโมงได้ ถ้าทำถึงป่านนั้นมันอยู่ไม่ได้หรอก เหาะได้ขนาดป่านนั้น แต่เราก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรหลวงตาก็รู้อยู่ มันก็ไม่ยากอะไร แต่เราก็ไม่ ตัดสินใจทำเฉยๆว่าจะเอามรรคผลนิพพานจริงๆเนี่ย ต้องทำแบบนั้น เวลาก็มีเท่ากันทุกคน เราก็มาเสียเวลา กับอะไรอยู่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ให้หายใจทิ้ง พูดไปก็กำหนด เดี๋ยวนี้ขณะนี้มันเข้าหรือออก ยาวหรือสั้น หยาบหรือละเอียด ไม่ใช่นั่ง พอพูดฟังพูดไปกด กำหนดดูทันที ว่ามันยาวหรือสั้นหายใจ มันหยาบหรือละเอียด มันเข้าหรือออก ต้องกำหนดจิตปั๊บไป จนมันชิน ถ้ามันชินแล้ว มันไม่ได้สั่ง นั่งอยู่เฉยๆมันก็ไม่ไปไหนหรอกมันก็ไปดูลมหายใจคือเก่านะ ไม่เห็นลมหายใจมันก็เห็นแต่ความว่างมันก็ไปเอาจิตไปรู้อยู่กับความว่างนะ อยู่ที่จุดเดียวจุดใดจุดหนึ่งว่าง นี่ละ ถ้าเรา ขยันทำมันก็ได้ สำคัญคือ อดนอนผ่อนอาหารเท่านั้น ถ้าไปกินมากกินหลายไม่กินอาหารหลายไปกิน ปานะหลาย ยิ่งหนักกว่ากินอาหารอีกนะปานะนี่ ว่าผ่อนอาหารลง ไปเพิ่ม น้ำปานะ นั่นแหละตัวการใหญ่ นั่นแหละกามมันเกิดผู้หญิงก็เหมือนกันผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้ามันมีอารมณ์นี้ขึ้นมามันก็หงุดหงิดงุนงิ่น ไม่อยากทำอะไร ใครชวนทำอะไรก็ไม่อยากทำ ถ้าดับกามฉันทะได้มันก็ หมดเลยถีนมิทธะในความง่วงเหงาหานอนมันก็ดับ ความพยาบาทมันก็ดับถีนมิทธะก็ดับ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านก็ดับ วิจิกิจฉาความโลเลสงสัย ในพระธรรมวินัย โลเลสงสัยว่าสัตว์บุคคลตัวตน อยู่ในขันธ์ห้ามันก็ดับไป มัน ต้นเหตุมันอยู่ที่อาหารอย่างเดียว อาหารกับนอน นอนมากเป็นเรื่องเลยทีนี้ เวลาเราทำอยู่นี่ต้องทำให้มัน เวลามันเป็นสมาธิได้สมาธิแล้วมันพิจารณาเกิดปัญญาอะไรขึ้นแล้วเราจึงค่อยๆกลับคืนมา กินอีกก็ได้ มันไม่ ได้เสียหายอะไรเลย ยังไงยังไงก็พิจารณาดูเขาจะเอาไปเผาทิ้งอยู่ดีๆนี่แหละ จะมาหึงมาหวงมันไว้ทำไม ไม่รู้จะตายวันไหนเขาจะไปทิ้งวันไหนได้ ไม่มีใครอยู่ค้ำโลก ค้ำฟ้าอยู่ได้ใครอยู่ไม่ได้หรอก นี่จะตายหมดนะ เขาจะไปเผาทิ้งทั้งนั้นจะมาหวงอะไร ห่วงอะไรมาก ถ้าพิจารณาดูแล้วก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ ก้อนธาตุก้อนธรรมเฉยๆไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลอยู่ในนี่ ก็ว่าแต่ปาก <laughs> ย่ามกินเขาเนี่ยพากันเอาก็คักเลย ว่าคือว่ามื้อนี้ที่กินวันนี้จะเอานิดนิดหน่อยหน่อย จะเอาให้จิตสงบให้มันได้ ต้องทำอย่างนี้มันจึงได้ วันหลังมาก็เอา ยังไม่สงบก็เอาน้อยลงไปอีก นอนน้อยลงไปอีก ทำความเพียรมากขึ้น มันก็ได้เท่านั้นไม่มีอะไร มุนีหาก ดับกามฉันทะไม่ได้ ย่อม ทำสมาธิไม่ได้ สมาธิไม่เกิด ถ้าผู้ใดดับกามฉันทะได้สมาธิก็เกิดเท่านั้นนี่เป็นหลักตายตัวเลยพระองค์ตรัสไว้ พวกเราก็ ไม่เชื่อแล้ว กระช่างคนแล้วคนเขียนไว้เถอะ ให้คนอ่านสื่อ ไม่ได้จำเป็นกับเราเลย ผู้ใดดับกามฉันทะไม่ได้ก็ย่อม ทำจิตสงบไม่ได้ นี่กามฉันทะความยินดีพอใจในกามมันมาจากไหน มาจากการกินอาหาร การนอน สองอย่างนี้พระองค์จึงบอกให้โภชเนมัตตัญญุตา ให้รู้จักประมาณในการบริโภค อาหาร ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ กินเพื่อไปเสพกาม มีแต่ปุถุชนเขา ที่ทำไม่ได้ก็เพราะ เราไม่แก้ไข แก้ไขหนึ่งเวลาเราไม่พอหรือ สองความเพียรเราไม่ถึงหรือ สามเราไม่อดนอนผ่อนอาหาร กินเต็มที่ฉันเต็มที่มันก็อ้วน มันเป็นอย่างนั้นเด้อการภาวนาเนี่ยการภาวนา อานาปานสติภาวนา เป็นการภาวนาแบบพระพุทธเจ้า สำหรับกรรมฐาน40ห้อง มันมาเกิดทีหลัง เป็นน้องของอานาปาน มาเกิดทีหลัง ครูบาอาจารย์มาเขียนเพิ่มเติมลงทีหลัง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติเท่านี้ ไม่จะไปตรัสรู้ที่อื่น ตรัสรู้ด้วยขันธ์ห้าก็อันเดียวกันเนี่ย อานาปานสติก็คือขันธ์ห้านั่นเอง ลมหายใจก็คือรูปธรรมได้ยินไหมล่ะฮะ จิตอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่านามธรรม นามธรรมก็คือขันธ์ห้า รูปธรรมนามธรรมตรัสรู้ด้วยอานาปานสติตรัสรู้ด้วยตนเองตรัสรู้ที่ขันธ์ห้า ไม่ได้ตรัสรู้ที่อื่น ถ้าเราเชื่ออย่างนี้เราก็ มีศรัทธาเชื่อ ว่าพระองค์ตรัสรู้ตรงนี้แหละ ท่านทำลงตรงนี้ ไม่ได้ตรัสรู้ที่ กสิณ10ที่อะไรว่าไป กรรมฐานอันนั้นอันนี้เพิ่มขึ้นมาทีหลัง บางคนก็ไว้นิ่งไว้อยู่ตรงนี้มันสงบยังไงไว้นิ่ง มันไหวมันนิ่งมัน ไม่สงบดอก ผู้ทำได้สงบก็มีก็เรื่องของเขา นี่มันมาเกิดขึ้นใหม่อันพวกนี้ มาเกิดขึ้นใหม่ นะ ให้เรารู้จัก มาภาวนาเดี๋ยวนี้เพื่อหวังจะดับขันธ์ห้าเท่านั้นเอง ความมุ่งหมาย ดับขันธ์ห้า ละ ขันธ์ห้าละสังขาร ไม่ใช่ฆ่าตัวตายนะ สมัยพุทธกาลก็ว่า ฆ่าตัวตายดับขันธ์จ้างคนมาฆ่าตายเพื่อจะเข้าพระนิพพาน เวียนวานหมู่พวกมาฆ่าเจ้าของตาย มันไม่ใช่อย่างนั้น ดับขันธ์ ดับขันธ์ห้า ละขันธ์ห้าได้ ขันธ์หยาบๆนี่นั่งอยู่นี่มันละโดยตรงไม่ได้พระองค์ก็ตรัสไว้แล้ว ให้ ดับขันธ์ละเอียด คือลมหายใจ เราจะดับขันธ์หยาบๆนั่งอยู่นี่ โดยตรงย่อมไม่ได้ เหมือนหักด้ามมีด ด้ามพร้าใส่หัวเข่า ต้อง ดับทางอื่นแทนจะมาดับนี่ต้องกงฆ่าตัวตายไม่ได้ ต้องดับ ขันธ์ละเอียดคือลมหายใจ ฟังออกไหมล่ะ ถ้าลมหายใจมีอำนาจควบคุมกายหมด ถ้าดับลมหายใจลงได้ขันธ์หยาบก็ดับลงด้วย ถ้าลมไม่หายใจไม่ดับ ไม่ได้หรอกสมาธิไม่เห็นสมาธิเห็นก็เห็นพอวับวับแวมแวมนี่ สมาธิ ถ้าดับลมหายใจได้ก็ นี่แหละดับขันธ์ห้าได้ ต้องหาวิธีทำ หาวิธีทำ ดับทางอ้อมจะมาดับทางตรงย่อมไม่ได้ ต้องดับทางอ้อม ดับทางอ้อมคือดับลมหายใจ ลมหายใจจะมีอิทธิพล คุมกาย ถ้าลมไม่ หาย เมื่อลมหายทีไรกายเหล่านี้ก็ไม่มีเลย ลมหายกายไม่มี เหลือแต่ความรู้รู้รู้เฉยอยู่เลยนะมันสงบลง มันไม่ยากอะไร ถ้าเข้าใจก็ กำหนดสติ มาระลึกรู้ลมหายใจ เข้าออกอย่างนี้นะ ทีคังวาอัสสะสันโตสวดไป อานาปานสติสูตร ลัดสังวาอัสสะสันโตนะรู้ลมหายใจเข้ายาว ออกยาว ลมหายใจเข้าสั้นออกสั้น สัพพกายังปฏิสังเวที รู้เพาะเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ต้องไปอ่านแล้วก็จำเอา พิมพ์ไว้อยู่ในหนังสือธรรมวัดนะ กายทั้งปวง ปัสสัมพยังกายสังขลังปัสสัมพยัง กายสังขลัง ทำกายสังขารให้ระงับดับลง กายสังขารก็คือลมหายใจ ที่เรียกว่ามันเป็นสังขารก็เพราะมันไปปรุงแต่ง มันไปปรุงแต่งให้กายหยาบ อยู่ได้ จึงเรียกว่ากายสังขาร เราอ่านไปแล้วก็ตีความหมายไม่ออก นี่ ดับ กายสังขารก็คือลมหายใจเข้าออก ลงได้จิตก็สงบเท่านั้นเองอานาปานสติบุคคล เจริญทำให้มากแล้วนั่น ย่อมได้เจโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า แล้วก็ได้ปัญญาวิมุตติ จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า สองรอบเลย ในขณะนั้นจิตสงบแล้วมันจะดับขันธ์ห้าลง เราก็จะเกิดปัญญา ขึ้นมาแล้วก็ดับขันธ์ห้าได้ ได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าในทิฏฐธรรมนี้ ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน ทันตาเห็นต้องสังเกตดีๆอันนี้ ภาวนาไม่มีการสังเกต ไม่มีโยนิโสมนสิการ ต้องสังเกต ลมเบาลงเป็นยังไงสังเกต ลมยาวเป็นยังไง ลมสั้นเป็นยังไง ลมหยาบเป็นยังไงลมละเอียดเป็นยังไง ต้องดู ดูให้มันเห็น ดูให้มันเป็น จิตกับลม แนบสนิทติดกันอยู่อย่างนั้น มันก็ได้เท่านั้นภาวนา